สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเข้าสู่รายการมุมมองต่างเรื่องเกษตรครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่เราจะมาคุยกันเรื่องที่มันแบบใกล้ตัวพวกเรามากๆนะครับ เรื่องความเสี่ยงในการทำเกษตร คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเนี่ย ฝนไม่ตกหรือตกมากไป ราคาผลผลิตที่โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงหรือบางทีก็เจอโรคระบาดเข้ามาซ้ำเติม ปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันกระทบกับรายได้กับความมั่นคงของเราเต็มๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่คู่กับการทำเกษตรจริง ๆ นะคะ เอกสารการบริหารความเสี่ยงในการเกษตรที่เราจะใช้เป็นหลักคุยกันวันนี้เนี่ยเขาสรุปมาได้ชัดเจนดีค่ะว่าความเสี่ยงหลักๆ มันมีอยู่ 5 ด้าน คือเรื่องตลาดกับราคาขาย อันนี้เรื่องใหญ่เลย แล้วก็ความเสี่ยงจากดินฟ้าอากาศที่เราคุมไม่ได้จริง ๆ ความเสี่ยงจากนโยบายรัฐที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ความเสี่ยงจากการจัดการในไร่ของเราเอง แล้วก็สุดท้ายความเสี่ยงเรื่องเงินทุนหมุนเวียนค่ะ
ครับ แล้วในเอกสารเนี่ยเขาก็เสนอแนวทางรับมือไว้หลายอย่างเลย โดยเฉพาะแนวทางที่ดูทันสมัยขึ้นอย่างเช่น เกษตรพันธสัญญา หรือที่เรียกว่า contract farming การเอาเทคโนโลยีมาช่วย หรือว่าการทำประกันภัยพืชผล ทีนี้ประเด็นที่เราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้มๆเลยวันนี้ก็คือ แนวทางการจัดการความเสี่ยงแบบสมัยใหม่เหล่านี้เนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า แล้วมันตอบโจทย์เกษตรกรส่วนใหญ่ได้จริงไหม
สำหรับในมุมของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่าเครื่องมือสมัยใหม่พวกนี้เนี่ยมันจำเป็นแล้วล่ะค่ะในยุคนี้ที่จะช่วยลดความไม่แน่นอนทำให้เราพอจะวางแผนอะไรได้บ้าง แล้วก็สร้างความมั่นคงให้การทำเกษตรได้จริง ๆ ค่ะ
อ้าวแต่ในมุมผมเนี่ยผมอาจจะมองต่างไปนิดนึงนะครับ คืออยากจะชวนคิดว่าไอ้เครื่องมือทันสมัยที่ว่าเนี่ยมันดูดีก็จริงนะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ยาวิเศษครอบจักรวาล มันอาจจะไปสร้างปัญหาแบบอื่นขึ้นมาแทน หรืออาจจะเหมาะกับเกษตรกรแค่บางกลุ่ม ไม่ใช่ทุกคนก็ได้ครับ งั้นผมขอเริ่มในฝั่งที่มองว่าแนวทางสมัยใหม่เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญก่อนนะครับ คือไอ้ความเสี่ยง 5 ด้านที่เราว่ามาทั้งตลาด ราคาอากาศ นโยบายการจัดการการเงินเนี่ย โลกยุคนี้มันซับซ้อนขึ้นเยอะนะครับ ความผันผวนมันรุนแรงกว่าแต่ก่อนมาก การที่เราจะพึ่งพาแค่วิธีการเดิมๆที่เราทำต่อๆกันมาอย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันอาจจะรับมือไม่ทันแล้วล่ะครับ
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะว่าความเสี่ยงมันหนักขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้พอเรามาดูเครื่องมือสมัยใหม่ที่ในเอกสารเขาแนะนำมาเนี่ย ผมว่ามันมีจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆเลยนะ อย่างแรกเลย เกษตรพันธสัญญา หรือการซื้อขายล่วงหน้า อันเนี้ยมันแก้ปัญหาคลาสสิกเลยเรื่องราคาตกต่ำกับขายไม่ออก เพราะเราตกลงราคากับคนซื้อไว้ล่วงหน้าแล้ว แบบว่า อย่างน้อยๆก็รู้ราคาแน่นอนระดับหนึ่งทำให้พอจะคำนวณรายได้ วางแผนการเงินได้ดีขึ้นเยอะ มันช่วยลดความเสี่ยงเรื่องราคาเรื่องตลาดได้เป็นรูปธรรมมากๆ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการทำประกันภัยพืชผลนะครับ โดยเฉพาะโครงการที่รัฐช่วยสนับสนุนผ่านธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ คือถึงเราจะสั่งดินฟ้าอากาศไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดมันแล้งจัดจริง ๆ หรือน้ำท่วมหนักๆเสียหายขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆก็มีเงินชดเชยเข้ามาพยุงบ้าง ไม่ใช่ว่าหมดเนื้อหมดตัวไปเลย อันนี้ก็ช่วยบรรเทาความเสี่ยงด้านดินฟ้าอากาศได้ดีพอสมควร แล้วก็สุดท้ายเลยคือการใช้เทคโนโลยีครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบให้น้ำแบบแม่นยำ ที่ควบคุมน้ำให้พอดีเป๊ะๆกับที่พืชต้องการ หรือการใช้โดรนเพื่อการเกษตร บินหว่านปุ๋ยพ่นยา ซึ่งมันเร็วกว่า แล้วก็อาจจะสม่ำเสมอกว่าใช้แรงงานคน หรือการใช้เครื่องจักรต่างๆ มาช่วยทุ่นแรง คือข้อดีมันไม่ใช่แค่เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนค่าแรงที่มันแพงขึ้นหายากขึ้น แก้ความเสี่ยงด้านการจัดการนะครับ แต่มันอาจจะช่วยให้พืชเราเนี่ยทนทานต่อสภาพอากาศที่มันแปรปรวนได้ดีขึ้นด้วยซ้ำไป เช่นระบบน้ำที่ดีก็อาจจะช่วยให้รอดจากภัยแล้งสั้น ๆ ได้ สรุปง่ายๆคือการนำเครื่องมือใหม่ๆ พวกนี้มาปรับใช้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนจากการที่เรา นั่งรอปัญหามาเป็นการบริหารจัดการเชิงรุกทำให้การทำเกษตรมันดูเป็นระบบมากขึ้น มีหลักประกันแล้วก็มั่นคงขึ้นครับ
ฟังที่คุณพูดมาก็เข้าใจข้อดีของแต่ละอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาประกันหรือเทคโนโลยี มันก็มีประโยชน์ในตัวมันเองจริง ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ดิฉันอยากจะชวนมองในมุมกลับกัน หรือมองลึกลงไปอีกนิดนึงว่า สิ่งที่มันดูเหมือนเป็นทางแก้เนี่ย มันกลับไปสร้างความเสี่ยงรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทนหรือเปล่า
อ๋อ น่าสนใจครับ ความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่ว่านี่มันเป็นยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอาเรื่องเกษตรพันธสัญญาก่อนเลย ที่บอกว่าช่วยล็อกราคาได้ อันนั้นก็จริงส่วนหนึ่งค่ะ แต่คำถามคือ แล้วมันทำให้เราต้องไปพึ่งพาบริษัทคู่สัญญามากเกินไปไหมคะ เหมือนกับเราเอาไข่ทั้งหมดไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว อำนาจต่อรองเราก็น้อยลง ต้องปลูกตามสเปค เลี้ยงตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเป๊ะๆซึ่งบางทีมันก็เข้มงวดมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดบริษัทคู่สัญญาเราเขามีปัญหาขึ้นมาล่ะคะ หรือเขาเปลี่ยนนโยบายลดปริมาณรับซื้อ หรือไปกดราคาปัจจัยการผลิตที่เขาขายให้เราอีก คนที่เจ็บหนักก็คือเกษตรกรนะคะ กลายเป็นว่าเราหนีจากความเสี่ยงตลาดทั่วไป มาเจอความเสี่ยงจากการพึ่งพิงคู่สัญญา ซึ่งมันก็เป็นทั้งความเสี่ยงด้านตลาดและด้านการจัดการที่เราควบคุมเองไม่ได้เลย หรืออย่างการทำประกันพืชผลผ่านธกส ขั้นตอนการเคลม การประเมินความเสียหาย มันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้รวดเร็วเสมอไปนะคะ บางทีก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาประเมิน ซึ่งอาจจะล่าช้า หรือประเมินความเสียหายให้เราต่ำกว่าความเป็นจริงก็ได้ แล้ววงเงินชดเชยที่ได้มา มันก็อาจจะไม่พอครอบคลุมต้นทุนที่เราลงไปจริง ๆ ด้วยซ้ำไป
และที่สำคัญนะคะ คือเราต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันทุกปีนะคะ ไม่ว่าปีนั้นจะมีภัยหรือไม่มีภัย มันก็เป็นภาระต้นทุนอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็จัดเป็นความเสี่ยงด้านการเงินได้ค่ะ ส่วนเรื่องเทคโนโลยีนี่ชัดเลยค่ะ ว่ามันต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่สูงมากๆ เครื่องจักรดีๆ โดรน ระบบน้ำอัตโนมัติเนี่ย มันไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ เกษตรกรรายย่อยที่มีทุนน้อยๆเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนคะ ถ้าต้องไปกู้มาอีก ก็แบกภาระดอกเบี้ยเพิ่มไปอีก ความเสี่ยงด้านการเงิน แล้วเทคโนโลยีพวกเนี้ยมันไม่ใช่ซื้อมาแล้วจบนะคะ มันต้องการความรู้ในการใช้งานการบำรุงรักษาอีก ถ้าเราทำไม่เป็นก็ต้องจ้างคนอื่น หรือต้องพึ่งพาบริษัทเจ้าของเทคโนโลยีอยู่ดี มันก็กลายเป็นต้นทุนแฝง แล้วก็เป็นความเสี่ยงด้านการจัดการอีกแบบหนึ่ง ที่อาจจะร้ายกว่านั้นคือ การที่เรามุ่งไปใช้แต่เทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้เราหลงลืม หรือว่ามองข้ามภูมิปัญญาดั้งเดิมในการปรับตัว การดูแลดินดูแลพืช ที่อาจจะยั่งยืนกว่าได้นะคะ สุดท้ายเลย การไปหวังพึ่งนโยบายรัฐ พวกโครงการประกันราคา จำนำ หรือเงินช่วยเหลือต่างๆ อันนี้เราก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่แน่นอนเอามากๆเลย เปลี่ยนรัฐบาลที นโยบายก็เปลี่ยนที งบประมาณก็มีจำกัดอีก จะให้ยึดเป็นหลักประกันระยะยาวจริง ๆ คงไม่ได้ นี่คือความเสี่ยงด้านนโยบายที่ชัดเจนมากๆ สรุปคือดิฉันมองว่า การที่เราจะกระโดดไปหาทางออกสมัยใหม่เพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ต้องดูบริบทของตัวเองด้วย และต้องไม่ลืมรากฐานการพึ่งพาตัวเอง หรือการผสมผสานกับวิธีอื่น ๆ ที่เราทำได้ด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมหรือการพึ่งพิงบริษัทมากไปในระบบพันธสัญญาที่คุณยกมาผมว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ต้องระวังมากๆครับ แต่ผมอยากจะแย้งนิดนึงว่า ในภาวะที่ตลาดมันผันผวนหนักขนาดนี้ ราคาข้าวโพดวันนี้อาจจะดี พรุ่งนี้อาจจะดิ่งเหว การมีสัญญาที่อย่างน้อยล็อกราคาขั้นต่ำไว้ได้เนี่ย มันก็ยังเป็นกรอบป้องกันที่ดีกว่าการไม่มีอะไรเลยนะครับ
แล้วที่บอกว่าอำนาจต่อรองน้อยลง อันนั้นก็จริงค่ะ แต่ดิฉันมองว่าตรงนี้แหละ คือจุดที่เกษตรกรต้องเรียนรู้ ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง หรือต้องศึกษาเงื่อนไขในสัญญาให้ละเอียดมากๆ ก่อนที่จะเซ็น ไม่ใช่ว่าระบบมันไม่ดีไปซะหมด แต่เราต้องรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดค่ะ
ครับครับ ลองนึกถึงเกษตรกรปลูกอ้อย ส่งโรงงานน้ำตาล หรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่งโรงงานอาหารสัตว์ดูสิครับ หลายคนเขาก็อยู่ได้นะ เพราะมีสัญญารับซื้อที่แน่นอน ถึงแม้ราคาอาจจะไม่ได้สูงปรี๊ดเหมือนตอนตลาดขาดแคลนมากๆ แต่เขาก็ไม่ต้องกังวลไงครับว่าจะขายไม่ได้ หรือจะโดนพ่อค้าคนกลางกดราคาจนแทบไม่เหลืออะไรเลย อย่างน้อยที่สุด มันก็ช่วยลดความเสี่ยงด้านราคาทำให้วางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้น
ดิฉันกลับมองว่าไอ้คำว่าล็อกราคาขั้นต่ำเนี่ยแหละค่ะ ตัวปัญหาในบางที เพราะมันอาจจะล็อกกำไรเราไว้ด้วย ในปีที่ราคาตลาดจริง ๆ มันพุ่งสูงกว่าราคาในสัญญา เราก็เสียโอกาสที่จะได้กำไรมากขึ้นไปอีก แถมยังต้องแบกรับความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วย อย่างที่คุณยกตัวอย่าง เกษตรกรเลี้ยงไก่ในระบบพันธสัญญา หลายสัญญาเลยนะคะ ที่ผลักภาระเรื่องต้นทุนค่าอาหารสัตว์ที่มันผันผวน หรือความเสี่ยงเรื่องโรคระบาดเนี่ยมาให้เกษตรกรเต็มๆเลย บริษัทแค่กำหนดราคาขาย แต่ความเสี่ยงในการผลิตทั้งหมดอยู่ที่เรา ถ้าอาหารสัตว์แพงขึ้น หรือไก่เกิดเป็นโรคขึ้นมา เราก็ขาดทุนเอง สัญญาไม่ได้ช่วยตรงนี้เลยนะคะ มันจึงไม่ใช่การลดความเสี่ยงทั้งหมด แต่มันคือการย้ายความเสี่ยงบางอย่างออกไป แต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงแบบอื่นเข้ามาแทนค่ะ
อ๋อ ประเด็นเรื่องข้อมูลที่ไม่เท่ากันหรือ information asymmetry ที่คุณพูดถึงนี่สำคัญมากเลยครับ บริษัทคู่สัญญามักจะมีข้อมูลตลาด แนวโน้มราคาดีกว่าเกษตรกรเยอะจริง ๆ ทำให้เขากำหนดราคาในสัญญาที่ได้เปรียบได้ง่ายกว่า อันนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญของระบบนี้ที่เกษตรกรต้องตระหนักไว้เลยครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องประกันภัยพืชผลดิฉันก็ยังยืนยันว่ามันเป็นแค่ตาข่ายชั้นที่2ไม่ใช่เบาะนุ่มๆที่จะรองรับเราได้ทั้งหมดนะคะ เงินชดเชยมันอาจจะช่วยให้เราไม่ล้มละลายก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ขาดทุนนะคะ สมมุติว่าลงทุนไปไร่ละ 5,000 บาท เสียหายทั้งหมด เคลมประกันได้มา 2,000 บาท ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยค่ะ แต่มันก็ยังขาดทุนอยู่ดี 3,000 บาท มันไม่ใช่หลักประกันที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้มาว่ากันเรื่องเทคโนโลยีบ้าง ที่คุณบอกว่ามันแพงเข้าถึงยาก อันนี้ผมก็เห็นด้วยส่วนหนึ่งครับว่าต้นทุนเริ่มต้นมันสูงจริง ๆ แต่ถ้าเรามองยาวๆล่ะครับ การลงทุนกับระบบน้ำหยดหรือโดรนพ่นปุ๋ยเนี่ยมันอาจจะคืนทุนได้ในไม่กี่ปีก็ได้นะ จากการที่เราประหยัดค่าน้ำค่าปุ๋ย ค่าแรงงาน แถมยังได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณภาพดีขึ้นด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ทางเลือกว่าต้องซื้ออย่างเดียวนี่คะ การเช่าใช้บริการโดรน หรือการรวมกลุ่มกัน ลงทุนในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์ก็เป็นทางออกที่ทำให้เกษตรกรรายย่อย เข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะ อย่างกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่บางที่เนี่ยเขาใช้โดรนพ่นยาในนาข้าวร่วมกัน ลดเวลาจากที่เคยใช้คนเดินพ่นเป็นวันๆเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อแปลง ต้นทุนรวมๆก็ถูกลง แบบนี้มันก็ดูคุ้มค่านะคะ
การรวมกลุ่มใช้หรือเช่าก็เป็นทางออกที่ดีครับ อันนี้เห็นด้วยเลย แต่ผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่า เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นและเหมาะสมกับเกษตรกรทุกรายจริง ๆ หรือเปล่า คือถ้าเป็นเกษตรกรที่มีที่ดินแค่ไม่กี่ไร่ ปลูกพืชผสมผสานหลาย ๆ ชนิด การจะลงทุนกับโดรนหรือระบบให้น้ำอัตโนมัติราคาหลายหมื่นหลายแสนเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับการลงทุนจริงหรือเปล่าครับ หรือมันจะกลายเป็นการสร้างหนี้โดยไม่จำเป็น
ใช่เลยค่ะ แล้วปัญหาที่ตามมามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนเริ่มต้นนะคะ มันคือค่าใช้จ่ายต่อเนื่องด้วย ทั้งค่าบำรุงรักษา ค่าซ่อมแซม ค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำมัน แล้วยังต้องมีความรู้ในการใช้งานมันอีก ถ้าใช้ไม่เป็น หรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ต้องไปจ้างช่าง หรือต้องพึ่งพาบริษัทที่ขายอยู่ดี กลายเป็นว่าเราต้องเสียเงินเพิ่ม แล้วก็เสียเวลาจัดการกับเรื่องพวกนี้อีก ความเสี่ยงด้านการจัดการและการเงิน มันเหมือนเราหนีเสือปะจระเข้ไหมคะ คือหนีจากความเสี่ยงเรื่องแรงงานขาดแคลน แต่ก็มาเจอความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพาเทคโนโลยี แล้วก็การบำรุงรักษาเข้ามาแทน
ที่สำคัญเลยการมุ่งไปที่เทคโนโลยีอย่างเดียว มันอาจทำให้เรามองข้ามทางเลือกอื่นที่อาจจะยั่งยืนกว่าหรือเปล่า เช่นการปรับปรุงดินให้อุ้มน้ำได้ดีขึ้นด้วยอินทรีย์วัตถุ เพื่อลดการใช้น้ำหรือการใช้วิธีควบคุมศัตรูพืชแบบผสมผสาน แทนที่จะพึ่งพาสารเคมีที่ต้องใช้โดรนพ่นอย่างเดียว มันต้องดูให้รอบด้านจริง ๆ ครับ ประเด็นเรื่องความสมดุลนี่น่าคิดต่อครับ คือผมไม่ได้กำลังบอกว่าให้ทิ้งภูมิปัญญาเดิมหรือการพึ่งพาตัวเองไปเลยนะครับ แต่ผมมองว่าแนวทางสมัยใหม่เนี่ยมันเข้ามาเติมเต็ม ในส่วนที่วิธีการเดิมๆมันอาจจะรับมือไม่ไหวแล้วในโลกปัจจุบัน
อย่างที่คุณบอก การปลูกพืชหลายๆ ชนิด หรือการทำเกษตรผสมผสาน มันเป็นพื้นฐานการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากๆอยู่แล้ว อันนี้เอกสารก็สนับสนุนค่ะ แต่สมมติว่าปีนั้นมันแล้งจัดจริงๆ หรือน้ำท่วมหนักจนเสียหายเกือบทั้งหมดเลย การมีประกันพืชผลเข้ามาช่วย หรือการมีสัญญาขายผลผลิตบางส่วนไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันก็เหมือนมีแผนสำรองที่ช่วยให้เราไม่ล้มทั้งยืนนะคะ มันคือการเสริมความแข็งแกร่ง ไม่ใช่การเข้ามาแทนที่ของเดิมทั้งหมดค่ะ
ผมเห็นด้วยนะเรื่องการเสริมกัน แต่ผมอยากจะเน้นเรื่องลำดับความสำคัญมากกว่า คือผมเชื่อว่าฐานที่มั่นคงที่สุดของการทำเกษตร คือการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน และการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดก่อน
หมายความว่ายังไงคะ การพึ่งพาตนเองในที่นี้
ก็หมายถึงการให้ความสำคัญกับการปรับปรุงบำรุงดินด้วยวิธีธรรมชาติ การเก็บเมล็ดพันธุ์ดีๆ ไว้ใช้เอง การปลูกพืชหลากหลายชนิดหมุนเวียนกันไป เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องโรคแมลงแล้วก็ราคาตกต่ำ การพยายามลดต้นทุนจากการพึ่งพาปัจจัยการผลิตจากข้างนอก เช่น การทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพใช้เอง หรือการหาแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่ของเราเอง สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับไร่นาของเรา จากสิ่งที่เราพอจะควบคุมมันได้
พอเรามีฐานที่แข็งแรงตรงนี้แล้ว ค่อยมองหาเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามา เสริมตามความจำเป็น แล้วตามกำลังทรัพย์ที่เรามี ไม่ใช่กระโดดไปพึ่งพาสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ นโยบายรัฐที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือเทคโนโลยีราคาแพง เพราะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะช่วยเราได้แค่วันนี้ แต่พรุ่งนี้มันอาจจะหายไป หรือกลายเป็นภาระผูกมัดเราในระยะยาวก็ได้ นี่คือหัวใจของการบริหารความเสี่ยงในมุมมองของดิฉันค่ะ คือสร้างฐานตัวเองให้แกร่งก่อน แล้วค่อยต่อยอดค่ะ
เข้าใจประเด็นเรื่องลำดับความสำคัญเลยครับ การสร้างฐานจากภายในให้แข็งแรงก่อน แล้วค่อยเสริมด้วยเครื่องมือภายนอกตามความเหมาะสม ถ้าให้ผมสรุปปิดท้ายในมุมของผมนะครับ การทำเกษตรยุคนี้ความเสี่ยงมันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ ครับ แล้วก็ดูจะรุนแรงขึ้นด้วย แต่เราก็ไม่ได้หมดหนทางที่จะรับมือนะครับ แนวทางการจัดการความเสี่ยงแบบสมัยใหม่ ทั้งเกษตรพันธสัญญา ประกันภัยพืชผล และเทคโนโลยีเนี่ย ถึงแม้จะมีจุดอ่อนหรือข้อควรระวังอยู่บ้าง อย่างที่เราได้คุยแลกเปลี่ยนกันไป แต่มันก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่ช่วยให้เราเปลี่ยนจากผู้ที่ต้องตั้งรับอย่างเดียว มาเป็นผู้บริหารจัดการความไม่แน่นอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันเป็นทางเลือกสำคัญที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในอาชีพ เพิ่มศักยภาพการผลิต แล้วก็ทำให้เราแข่งขันในตลาดได้ในระยะยาวครับ
ค่ะ ส่วนในมุมของดิฉันนะคะ ดิฉันเห็นด้วยว่าการบริหารความเสี่ยงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ แต่การเลือกใช้เครื่องมือต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญ การจะนำแนวทางสมัยใหม่มาใช้เนี่ยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆนะคะ ถึงผลกระทบระยะยาว ความเสี่ยงแฝง ต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็ความเหมาะสมกับเงื่อนไขของเกษตรกรแต่ละคนแต่ละพื้นที่ ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นใช้แล้วดีเราก็ต้องใช้ตามไปหมด การหลงลืมรากฐานสำคัญอย่างการพึ่งพาตนเอง และการกระจายความเสี่ยงด้วยวิธีที่เราควบคุมได้ เช่น การปลูกพืชหลากหลาย การบำรุงดิน การลดต้นทุนภายในเนี่ย อาจจะทำให้เราเปราะบางมากขึ้นในระยะยาวก็ได้นะคะ แม้ว่าเราจะมีเครื่องมือสมัยใหม่ก็ตามค่ะ หัวใจคือความสมดุลและการปรับใช้อย่างเข้าใจจริง ๆ ค่ะ
ครับการที่เราได้มาถกกันถึงความเสี่ยงทั้ง 5 ด้าน แล้วก็มองแนวทางรับมือจากหลาย ๆ มุมในวันนี้ทั้งข้อดีข้อจำกัด แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะตามมาของแนวทางสมัยใหม่ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องเกษตรกรได้นำไปขบคิด แล้วก็ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เพื่อเลือกแนวทางการบริหารความเสี่ยง ที่มันใช่และเหมาะสมกับสวนไร่นาของตัวเองมากที่สุดนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เอกสารที่เราคุยกันนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากเลย ที่น่าสนใจให้กลับไปศึกษาเพิ่มเติม การทำความเข้าใจทางเลือกต่างๆ อย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมุมมองต่างเรื่องเกษตรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ